พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
บทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ความสำคัญของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นวิธีการที่ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ การเลือกตั้งเป็นการสร้างความถูกต้องและชอบธรรมในการใช้อำนาจทางการเมืองของรัฐบาล การเลือกตั้งเป็นกระบวนการเปลี่ยนอำนาจการบริหารประเทศ การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในการออกกฎหมาย ระเบียบ กติกาการเลือกตั้ง การสอดส่องดูแลการเลือกตั้ง การตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้ง การใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด หากเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ ต้องได้สัญชาติไทยมาไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ของปีที่มีการเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้น เป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง ไม่เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง เช่น วิกลจริต เป็นภิกษุ สามเณร ต้องคุมขัง